โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ก็กลับมาพบกับช่องอธิภัทร นนทภาเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ นี่เลยครับบ้านเรานี่เองนี่แหละครับแต่ว่ามีรถแปลกๆมาครับท่านผู้ชมครับ มาทำอะไรครับเนี่ยพ่อหนุ่ม
มาส่งใบก้ามปูครับ
นี่ส่งใบก้ามปูขาประจำผมแหละครับ ใบก้ามปูร้านอยู่ที่ไหนครับในร้าน
อยู่ท่าขุนรามครับผม
ท่าขุนรามอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองครับ
โอเคครับเนี่ยนะครับน้องก็มาส่งถึงคลองลานเลยนะครับมาส่งถึงบ้านเลย วันนี้สั่งอะไรบ้างนะไอ้ผมสั่งอะไรผมลืม
มีดินผสมใบก้ามปูกับใบก้ามปูล้วนครับ
ก้ามปูหมักสั่งไป ทั้งหมดมัน 1,500 เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นก้ามปูล้วน
ใช่ครับ
ก้ามปูล้วน 10 กระสอบ
ใบก้ามปูล้วน 10 กระสอบครับ
10กระสอบนี่ <coughs> ยังกระสอบเนี่ยกระสอบเท่าไหร่อันนี้เป็นอะไร
ถ้าเป็นใบก้ามปูล้วนกระสอบละ80ครับ
80 บาท
ถ้าผสมหน้าดิน50ครับ
ผสมหน้าดินกระสอบละ50 บาท
ครับผม
ก็ขนาดไซส์เท่ากัน
ใช่ครับ
โอเคครับผสมหน้าดิน50 บาทถ้าเป็น
มีใบล้วน
ใบล้วนเนี่ย ใบล้วนเอาไว้ข้างหน้านั่นนะหน้ารถเก๋งเลย
ครับผม
เพราะว่ากลัวนั่น นี่นะครับน้องเขาบริการ ไม่ได้คิดค่าขนส่งนะครับก็คิดรวมไปในนั้นเลยถ้าท่านผู้ชม อยากจะได้อยากจะสนใจนะครับก็ส่งทั่วไปเนาะ
ส่งทั่วครับ
มีบริการมีเพจนะมีเพจอยู่ใช่ไหม
ครับมีเพจครับผม
เดี๋ยวจะปักเพจไว้ในช่อง YouTube นะครับ โอเคนะเนี่ยน้องเข้ามาส่งถึงที่เลย ขับรถจากตัวเมืองกำแพงเพชรมาก็ประมาณ50 โลได้มั้งเนาะ จากไอ้ท่าขุนรามมาเนี่ยน่าจะประมาณ 50โลได้
ครับประมาณ50ครับผม
อันนี้เราสั่งปริมาณแต่ก็ไม่ใช่ว่าสั่งกระสอบเดียวเขาคงไม่มาส่งครับก็ต้องปริมาณ <laughs> พอสมควร นี่สั่ง20 กว่ากระสอบนะครับ20 กระสอบ เป็นก้ามปูล้วนนะครับก็ถุงใหญ่มากนะครับถุงละ80 บาท ครับถ้าเป็นแบบ หมักดินก็จะ กระสอบละ
50 บาท
50 บาทโอเค พ่อค้าใจดีน่ารักมาก <laughs> อันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยเคยไปซื้อที่ร้านครับที่บ้านน้องเขาแล้วเคยไปแต่เมื่อวานเข้าไปไม่ได้เอาปิกอัพไป เอารถเก๋งไปก็เลยให้น้องเข้ามาส่งถึงที่เลย ก็ส่งทั่วประเทศไหมหรือระบบทั่วประเทศก็จะมีแพ็กเกจมีอะไรส่งให้
ถ้าระบบทั่วประเทศจะส่งเป็นระบบเป็นขนส่งครับ
อ๋อก็จะมีเนาะ
ครับผม
โอเคเพราะว่าใบก้ามปูนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของ เดี๋ยวนี้กำลังโอ้โหเป็นที่ต้องการเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาดูให้นะครับว่าเป็นถ้าเป็นใบล้วนจะเป็นแบบไหนท่านผู้ชมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เอานี่เป็นล้วนเลย
นี้เป็นใบล้วนๆเลยครับ
ใบล้วนๆเลยอันนี้หมักใช้ได้แล้วใช่ไหม
หมักใช้ได้ครับ
หมักนานไหม
หมัก3 เดือนครับผม
3 เดือนโอเคอันนี้เป็น
นี้ปล่อยจนแห้งเลยครับ
ปล่อยจนแห้งก็คือสามารถที่จะเอาไป
เรามารดน้ำใช้ได้เลยครับ
ได้ใส่ต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้ได้เลย พืชที่เขาชอบนิยมเนี่ยเขาเอาไปปลูกเอาไปใส่อะไร
ได้ถ้าใบก้ามปูนี่ใช้ได้ทุกชนิดครับผม
ทุกชนิด
มันจะทำให้รากเดินดีครับ
ระบบรากดี
ครับระบบราก
มันร่วนซุยเนาะระบบรากเขาไม่ติดว่างนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค นี่ครับเนี่ยโอเคมาดูอันนี้เป็นระบบหมักนะครับ หมักเป็นปุ๋ยโอ้อย่างดีเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลย นี่นะครับไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วใช่ไหมเนาะ
ครับผม
ใส่ได้เลยครับเนี่ยโอเคครับสวยสวยงามมากใช้เวลาหมัก
สวยครับ
แบบว่าใช้ได้เลยเราไม่ต้องมาหมักเพิ่มใช่ไหม โอเคครับเนี่ยผมซื้อมา ชุดนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะแต่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวหมดหน้าฝนหมดฝนเรียบร้อยแล้วผมก็จะใช้ครับ โอเคครับถ้าเหลือก็ไม่ต้องเอาคืนนะส่งเอาลงให้เลยน้องผู้หญิงเขาไม่ว่า
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งครับผม
อ๋อ ใช่
อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง
เดี๋ยวเขาว่าเอานะ เช็คนะพี่ไม่นับนะ
ครับเรียบร้อยครับเช็คเรียบร้อยครับ
โอเคโอเคเนี่ยได้ยืนหน้ารถให้หน่อยยืนท้ายรถให้ ฝากร้านหน่อยอยู่ตรงไหนครับ
ครับฝากร้านด้วยนะครับอยู่ท่าขุนรามครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
โอเคถ้าสงสัยอะไรก็ทักพี่มาได้เนาะอยู่
ได้ครับ
ท่านที่สนใจนะครับยังไงก็ ขอบคุณน้องกันแล้วกันนะครับต่างคนัต่างขอบคุณกันนั่นแหละ
คร บครับผมงั้นขอบคุณมากคร
โอเคคร
ับสวัสดีคัรับ
บโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้องโอนตังให้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว ส่งไหนต่อ
อันนี้ส่งทรงธรรมครับผม
อ๋อส่งทำ
ย้อนกลับไปทรงธรรม
ย้อนกลับไป โอเคครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผมกลับเลยครับสวัสดีครั
ครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับโอเคูครับ
บขอบคุณมากครับคร
ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง อย่าลืมนะจะติดตามช่องอธิภัทร นนทภา เรียบร้อยแล้วครับ โอเค แล้ว ในบรรยากาศยามเย็นหน้าบ้านเรา ส่วนใหญ่จะพาลงแต่หลังบ้านวันนี้มาพามาดูหน้าบ้าน โอเคครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับอย่าง อันนี้จะเป็นก้ามปูล้วนนะครับ10 กระสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อันนี้ก็จะเป็น ผสมดิน นะครับผสมหน้าดิน นะครับก็ เมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับถ้าสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับน้องเขาก็มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับขนส่งแล้วก็จะใช้บริการประจำอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าราคาก็ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนใส่ต้นไม้นะครับหลักๆผมก็จะไปใส่ผักหวานครับ ถ้าเป็นผสมหน้าดินจะไปใส่ผักหวานครับส่วนถ้าเป็น ใบก้ามปูล้วนนะครับผมก็จะ เอาไปปลูกชวนชมเปลี่ยนดินให้ชวนชมครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับสวัสดีครับ